เริ่มทำงานก็ไปที่นี่ครับ ก่อนที่เริ่มทำงานเนี่ย ต้องอย่างที่ว่าตะกี้เราต้องลิงก์ตัวโปรเจกต์อะไรให้ครบก่อนใช่ไหมครับ ก็ไปที่ไฟล์ครับ ไฟล์แล้วก็เลือกไปที่โปรเจกต์นะครับ ได้ดีนะครับ แล้วมันจะมี Toyota Workshop ทรีดี ก็คลิกที่ตัวนี้ครับ มันก็จะมีดอกไม้หนึ่งอันใช่ไหมฮะ จะเป็นเหมือนกันทุกคนนะ ก็จะมีตัวนี้มาก็ลิงก์ที่โฟลเดอร์นี้ครับ Sport Car Workshop เนี่ยครับ แล้วก็ทีนี้เวลาเรา Open เวลาเราเลือก Open อีกทีหนึ่งคราวนี้ปุ๊บ มันจะไปที่โฟลเดอร์ที่ตะกี้เราได้เซตไว้แล้ว ใช่ไหมครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ อันนี้อธิบายก่อนแต่ละอัน ตัว Render Data นี่ก็คือเวลาที่เราทำการคำนวณเรื่องแสงหรือ render อะไรใดๆก็ตาม มันก็จะมีข้อมูลบางอย่างที่เก็บไว้ด้านนี้ เช่นพวกข้อมูลเกี่ยวเรื่องความลึก บางทีมัน render ความลึกอะไรไว้ด้วย มันก็จะมาเก็บที่ตรงนี้ หรือค่าของการเวลาเรา อย่างที่ที่เราทำเรื่องของ occlusion ที่มันเป็นการ burn เรื่องเงาขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมาเก็บไว้แถวนี้นะครับ Temp นี่ก็จะเป็นตัวที่เวลาเราสั่ง render มันจะมีภาพ คือมันจะมีภาพ render บนหน้าจอ แล้วมันจะมีภาพ render อยู่ที่ตรงนี้ด้วย คือบางคนก็ render เสร็จแล้วก็มาเก็บภาพตรงนี้ไป เอาไปใช้ได้ จะเป็นภาพที่ไม่ compress นะครับ ภาพที่อยู่ใน temp ตรงนี้ ที่เราใช้ก็จะอยู่ใน scene กับ Source Image Source Image จะเป็นที่ที่เก็บพวก texture นะครับ อันนี้ผมให้มาเป็นภาพที่เป็นตัวโดมที่เอาไว้หุ้มฮะ ที่เอาไว้หุ้ม ก็ไปที่ scene นะครับ จะเห็นว่ามันจะมี Sport Car อยู่ ก็เปิดเลยครับ ก็ตัวแรก มัน อันนี้ที่ผมบอกว่าเป็น pass นะครับ ก็คือตัวแรกเนี่ย เราเรียกว่าวิธีการ render คืออย่างตัวแรกเนี่ย เราเรียกว่า beauty beauty ก็คือเป็นการ render แบบที่เปิดทุกอย่างใช้ทุกอย่างรวมทุกอย่างเอาไว้ด้วยกันในซีนเดียวกัน beauty คือการรวมทั้งสีทั้งความมันวาว ทั้งเงาสะท้อน หรือว่าส่วนที่เป็นเงาเข้มๆ ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย คือเราจะรวมไว้ที่ตัวนี้ตัวเดียว ก็เรียกว่า beauty pass นะครับ beauty pass เนี่ย จริงๆ Beauty Patch มันเป็นเหมือนกับเป็น base แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่ผมแยกแล้วมาประกอบมันจะมันจะได้รายละเอียดที่ดีกว่า แต่ตัวนี้ Beauty Patch บางทีเราจะเล็งเพื่อเช็คว่าทั้งหมดเนี่ย shader อะไรทั้งหมดเนี่ยมันออกมาหมดหรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าน้องวางสเปค specular มาได้ shape ได้อะไรที่สวยงามเหมือนที่ตะกี้ผมเปิดภาพตัวอย่างให้ดูที่มันได้สันได้คมอะไรเงี้ย เนี่ยจุดที่วัดความต่าง บางทีเนี่ยเราใช้แค่ reflect เดียวไม่พอ บางทีมันต้อง bounce ไป bounce มาหรือบางทีเนี่ยยิงแสงตรงๆไม่ได้ ต้องยิงแสงไปที่กำแพงก่อน แล้วค่อยเอามันกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เคสนะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีอะไรตายตัวแต่ว่าผมสอนหลักการวิธีเซตให้ อยู่ที่ทุกคนไปลองจัดเองนะครับ